สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับบักกันตะคือเก่า พาไปเก็บเห็ดคือเก่านี่เฮา ว่าเห็ดเผิ้งสิมีเห็ดเผิ้งบ่ เอ้ย ดอกแรกแหกหมานเฮา เห็ดเผิ้งกับเห็ดไข่ นี่
เห็ดเผิ้งกับเห็ดไข่ เรียงกัน
ข้างกันเลย เฮ้ย เบิ่ง
นี่ผู้ใดที่ทำลายร่างกายนี่สิ
เห็ดหน้างัวแหม อีกดอกหนึ่ง เป็นหมู่เลยตัวนี้แหม นี่ เจ็บแม่นบ่เห็น นี่ เห็ดหน้างัวเนาะ พี้อีกดอกหนึ่ง เห็นอยู่บ่ จักสิออกไปไสอีก เห็นบ่ อีกดอกหนึ่ง ย่างหนีแล้วเมื่อกี้นี้ หน้างัว เห็ดเพ็กเรา งามแท้ เห็ดดินแหม ขาวแหม เห็ดแดงน้อย คือมีดอกเดียววะ นี่อีกดอกหนึ่ง ออกไปไสน้อ เห็ดแดงเฮาน้อ ละโงกเฮา ละโงกสวยๆ เลยนี่ ดอกหนึ่งเฮา คนมาก่อนเฮาตลอดเลย หลายพร้อม ดีนะเพิ่นบ่เห็นก่อน เอ้ย น้ำสิเหี่ยใส่ เห็นบ่ โพนเห็ดข่อยเด้นี่ เด้ เห็ดหน้าแลของเฮา ว่าแม่นเขาเจ้าสิเอาไปก่อนแล้ว ใส่ละ อีกหนึ่งดอกจ้า เบิ่งล่ะ ทีมงานหาหมากพริกพวนเด้อตอนนี้ บ่ได้หาเห็ดดอก พุ้น <laughs> ยายหนึ่งแล้วว่าแล้วย่างแล้วว่าซั่น นี่แหม <laughs> เบิ่งล่ะ แล้วได้อีหยัง โอ้ ทางหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่แหม เบิ่งยายหนึ่ง อยู่มุมพู้นน่ะ เผิ้งขมเฮา อันนี้ เห็ดละโงก โอ้ย มันหัก นี่ ละโงก ละโงก น่ารักแฮง <laughs> เด้ เห็ดดิน เห็ดแดงไหม โอ้ย อยู่ไหนปานใดก็เหลียวเห็นเนาะ คือมีดอกเดียวซั่นเด้ นี่ไง ละโงกคู่เลยเฮา ดอกน้อยแต่น่ารักเด้ นี่ ไข่หงส์ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่กา ไข่เค็ม สู่ไข่เลยนี่เฮา ของเฮา สองไข่ นี่ ไข่หนึ่งเขาเจ้าเอาไปก่อนจ้อย เห็ดดิน โอ้ย นี่ไข่ เออ คือมีไข่เดียว เห็ดปวก โอ้ อยู่ในป่าหนาม มันก็บ่มีหมู่ ดอกเดียวโคโลอยู่ ยายเอ้ย มีดเข้าเขา มันสิบาดมือ เฮ้ย นี่ อ๋อ
อยู่ในตา อยู่ในตา ก็มีตามา ใส่ถุงก็
ไปเฮา ไปต่อไม่รอแล้วนะ พ้อกันตอนฮอดหม่องเด้อ นี่ เฮาขี่รถไกล เฮาเห็นเห็ดปวกยักษ์เฮา ดอกแรกแหกหมาน โคกที่สองเด้นี่
อุ้ย แมงจีนูน
ปาด
จีนูน
เบิ่ง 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 ชื่นชม สวยงามตามท้องเรื่อง ของกินเฮา ผลไม้ป่า บักตองแลง นี่ไง เห็ดตะไคร้ ชิเมโจได ดึกดื๋ย ดึกดื๋ย
แล้วก็มีป้าสีเก็บไปด้วย
เบิ่ง อันนั้นแหม มีดเสียแหม โอ้ เสียดายแฮงมีดหมาน เห็ดแดง บ่ได้ปาดขาให้เบิ่งจ้อย โอ้ย ได้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้า